เหลาแล้วได้ห้าหางนะครับสำหรับหางบั้งโลพี่น้อง จะสิเอาหางไหนนะครับ เอามึงลอยหางนำกันพี่น้อง เอามึง โอ้ย เอาไว้หลาย ตัดเลือกบ่ถืกกันพี่น้อง จะเอาบั้งไหนนะครับ ตัวนี้รอยเก่านะครับ นี่รอยเก่านะครับ 4 ขีดนะครับ รวมแล้ว 4 ขีดนะครับ หางนี่นะครับ หางนี่อยู่ประมาณ 4 ขีดครึ่งนะครับ งามคือกัน แข็งนะครับ แข็งแรงดีนะครับ แต่ว่าอยากจะลองหางอีกนะครับ หางนี่ก็อยู่ในประมาณ 2 ขีดนะครับนี่ หางนี่นะครับ ก็น้อยลงมาเนี่ย จากรอยเก่าเนี่ย นี่มาสองหางนี่เลยนะครับ สองหางนี่นะครับ อยู่ประมาณ 2 ขีดนะครับ แต่ว่าหางนี่สิ นี่หางนี่ 2 ขีดนะครับ รอยเสมอนะครับ ส่วนหางนี่นะครับ แข็ง แล้วก็รอยงามพร้อมนะครับ แต่ว่าหน่อยติดหน่อยไปนิดนึงนะครับ ใส่ 5 โลนี่ จักสิอยู่บ่อยู่นะครับ นี่ แต่ว่างาม ตัดสินใจอยู่นะครับ ว่าจะใส่รอยน้อยหรือรอยใหญ่นะครับ สำหรับ 5 โล เพราะว่า รอบนี้อยากให้มันเมียบลงนะครับ อ่ะ เลือกมึงนำกันพี่น้อง พี่น้องคิดว่าจะใส่รอยไหนดีนะครับ 5 โลของต่อไปนะครับ คอมเมนต์มานะครับ